ครับสวัสดีครับ พบกับสิทธิศักดิ์นะครับ168 พยากรณ์แฟนเพจนะครับ ซึ่งวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาดูสัญลักษณ์นะครับ ลายมือนะครับที่เขาบอกว่า จะไปใช้ชีวิตนะครับ ในต่างแดนหรือต่างประเทศนี่แหละนะครับ ซึ่งลักษณะเส้นดังกล่าวนะครับ ก็ เป็นลักษณะของเส้นชีวิตนะครับที่ แยกออกมาจากเส้นชีวิตนะครับ ในส่วนของเส้นชีวิตนะครับ จุดกำเนิดนะครับ ก็อยู่ระหว่างนะครับนิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยลักษณะนี้นะครับที่เกิดขึ้น ในส่วนของเส้นชีวิตนะครับ ก็จะลากผ่านลงมานะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะเส้นชีวิต จุดกำเนิดนะครับ กำเนิดก็ เส้นเดียวกันกับเส้นในส่วนของสมองเนี่ยแหละนะครับ ลักษณะเส้นชีวิตนะครับ หากใครมีลักษณะเส้นชีวิตที่ยาวนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอายุยืนยาวนะครับ ลักษณะของเส้นนะครับ ถ้าชัดแล้วก็คมลึกนะครับ ก็จะเป็นการพยากรณ์ก็จะบอกว่าการใช้ชีวิต ก็ชีวิตก็จะราบรื่นนะครับ แต่ถ้าเส้นขาด ก็จะพยากรณ์อีกแบบนึงนะครับ ลักษณะถ้าเส้นขาดนะครับ เส้นชีวิต กำเนิดมาจากระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยลากผ่านลงมานะครับ ถ้าลักษณะเส้นขาดสมมุตินะครับ ขาดตรงครึ่งหนึ่งของเส้นชีวิต ลักษณะนี้นะครับเขาบอกว่าก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ นะครับ ถ้าขาด อุบัติเหตุนะครับ การบาดเจ็บนะครับ หรือ ในส่วนของการเจ็บป่วยนะครับ ลักษณะก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ หรือถ้าลักษณะนะครับเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นเกาะนะครับ ลักษณะที่เป็นเกาะแบบนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบขับถ่ายไม่ดีนะครับ กรวยไตแล้วก็ต่อมลูกหมากนะครับ ลักษณะแบบนี้ที่เกิดขึ้น นะครับ กับเส้นชีวิตนะครับ เส้นที่2นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเส้น สมองนะครับ จุดกำเนิดนะครับ อยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ เส้นสมอง ก็จะออกมานะครับ แยกออกมา ซึ่ง นะครับในตำราเขาบอกว่าในส่วนของลักษณะเส้นสมองถ้าสั้นแบบนี้นะครับ ปฏิภาณไหวพริบนะครับ หรือความเฉลียวฉลาดเนี่ยก็จะไม่ค่อยเฉลียวฉลาดนะครับ ลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าลักษณะยาวออกมาลักษณะแบบนี้ นะครับ หมายถึงเส้นสมองนะครับ ก็จะเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะครับ ปฏิภาณไหวพริบดีนะครับ เฉลียวฉลาดนะครับ ลักษณะแบบนี้ ส่วนเส้นที่3นะครับ ในส่วนของเส้นในลายมือของเราก็จะมีเส้นชีวิตเส้นสมองแล้วก็ เส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ ลักษณะเส้นใจนะครับ หรือเส้นจิตใจเนี่ย ก็อยู่ใต้นิ้วก้อยเนี่ยแหละนิ้วก้อยก็คือเนินพุธนะครับ เนินแห่งการเจรจา นะครับ เนินแห่งเรื่องของ การทำธุรกิจนะครับ หรือการมีธุรกิจเป็นของตัวเองนี่แหละนะครับ ถ้ามีเส้นอยู่เนินนี้นะครับ แต่ว่าลักษณะเส้นนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของ เส้นใจนะครับที่วิ่งขึ้นมานะครับ บางคนก็หยุดอยู่ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าหยุดอยู่ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นเส้นนี้เกี่ยวกับ ลักษณะคนนะครับที่ชอบอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ชอบเข้าสังคม นะครับ ถ้าอยู่ใต้เนินเสา ถ้าเป็นเจ้าคนนายคนนะครับ ก็จะมีอีกนัยยะหนึ่งนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ชอบใช้อำนาจเป็น ชอบใช้อำนาจนะครับ หรือเบ็ดเสร็จภายในตัวเองนี่แหละนะครับ แต่ถ้าลักษณะเส้นที่ดีนะครับ เส้น ใจนะครับ หรือเส้นจิตใจที่ดีเนี่ย วิ่งขึ้นมาตรงเนิน พฤหัสเนี่ยเขาบอกว่าดีมากนะครับ ดีมากก็คือ อันนี้พยากรณ์ไว้นะครับ ก็คือ อายุ 30 ขึ้นนะครับ ท่านก็จะเป็นมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนหรือหัวหน้าคนนี่แหละเพราะว่าลักษณะตามเส้นก็คือ สามารถนะครับที่จะชี้นิ้วนะครับ ชี้นิ้วสั่งงานนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะเส้น นี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเส้นที่ เกี่ยวกับเรื่องของนะครับ สามารถที่จะชี้นิ้วสั่งงานได้นะครับ แต่ว่าลักษณะเส้นวันนี้นะครับ ที่เราจะมาพยากรณ์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเส้น ที่แตกออก จากเส้นชีวิตนี่แหละนะครับ มาทางเนินจันทร์นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นเนินจันทร์นะครับ เส้นนี้นะครับที่วิ่งมาเนี่ย นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ตามตำรานะครับก็บอกว่านะครับ เป็นลายมือที่จะไปใช้ชีวิตในต่างแดนนะครับ หรือต่างประเทศนะครับ ข้อแรกนะครับ ข้อที่2ก็คือจะ มีการ ใช้ชีวิตนะครับ หรือตั้งรกรากในต่างประเทศนะครับ ข้อที่3นะครับ ก็จะมีคู่ครองนะครับ เป็นชาวต่างชาติ นะครับ หรือต่างภาษาเนี่ยนะครับ ข้อที่4นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ มีโอกาสที่จะไปทำงานนะครับ ในต่างแดนหรือต่างประเทศนะครับ ลักษณะ เส้นนี้นะครับ ที่วิ่งออกมาลักษณะนี้นะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับ ลายมือท่านว่ามีลักษณะ แบบนี้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีลักษณะแบบนี้ก็ในส่วนของตำรานี่หัตถศาสตร์นะครับตำราก็จะบอกไว้ ตามนี้นะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ ก็คือเส้นนี้ก็จะเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษานะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับ ก็ขอจบในส่วนของการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ